คุณเจอ3คนนี้บนถนน คุณรู้ว่าผู้ชายคนหนึ่งเป็นสามีของผู้หญิงคนนี้ คุณดูออกไหมว่าคนไหน ผู้ชายคนทางขวาดูโทรศัพท์ที่โผล่มาจากกระเป๋าของผู้หญิงสิ เธอใช้รูปสามีเป็นวอลเปเปอร์ ดูเหมือนสาวๆจะสนุกสนานกันมากในงานปาร์ตี้ แต่มีคนหนึ่งพยายามจะแกล้งคนอื่นอยู่ เธอไม่ได้ท้องจริงๆ คุณเห็นคนขี้แกล้งคนนี้ไหม ผู้หญิงที่สวมเสื้อกันหนาวสีเหลือง เธอซ่อนหมอนไว้ใต้เสื้อ แต่มุมของหมอนมันโผล่ออกมา สาวสวยคนหนึ่งในนี้ไม่ใช่เจ้าหญิงตัวจริง ภารกิจของคุณคือจับตัวปลอมให้ได้ สังเกตไหมว่าผู้หญิงทางขวามีนิ้วก้อยสีเขียวแปลกๆ เธอไม่ใช่เจ้าหญิง แต่เป็นเอเลี่ยนต่างหาก ผู้หญิงคนหนึ่งในนี้ไม่ได้รวยจริงๆ อะไรที่ทำให้คุณรู้ คุณบอกได้ไหม เสื้อกันหนาวของเธอ โลโก้มันกลับด้าน หมายความว่ามันเป็นของปลอม เธอไม่น่าจะเป็นคนรวยนะ ดูคน3คนนี้สิ พวกเขาอยู่ในอาร์ตแกลเลอรี่ ภาพวาดหายไปหนึ่งภาพ เห็นที่ว่างบนผนังไหม หนึ่งในนั้นต้องขโมยงานศิลปะชิ้นนี้ไปแน่ๆ คุณดูออกไหมว่าใครคือหัวขโมย ภารโรงนั่นเอง เขาม้วนภาพแล้วซ่อนไว้ในด้ามไม้ถูพื้นกลวงๆ แต่เรายังเห็นขอบผ้าใบอยู่ นั่นแหละที่ทำให้เรารู้ ถ้าวันก่อนเมื่อวานเป็นวันที่ 16 และวันมะรืนจะเป็นวันอะไร เพื่อหาคำตอบของปริศนานี้ คุณอาจต้องใช้ปฏิทินนะ คำตอบที่ถูกคือวันที่ 20 ดูห้องรกๆนี่สิ โอ้ย คุณต้องหาแมวหนึ่งตัวท่ามกลางความรกนี้ อยู่นี่ไง ผู้หญิงคนหนึ่งอายุ 17 ปีในวันเกิดปีที่แล้ว แต่เธอจะอายุ 19 ปีในวันเกิดครั้งต่อไป มันเป็นไปได้ยังไง วันนี้เป็นวันเกิดครบรอบ 18 ปีของเธอ ดูภาพนี้อย่างตั้งใจ แล้วลองเดาดูว่าสุนัขตัวนี้เป็นของใคร แอบใบ้นิดนึง ให้ใส่ใจทุกรายละเอียด คำตอบที่ถูกคือผู้ชายตรงกลาง เขาเป็นคนเดียวที่ไม่พยายามเล่นกับมัน ในตอนกลางดึก มาเรียตื่นขึ้นมาเพราะเสียงดัง เธอคิดว่าลูกคนหนึ่งคงแอบไปข้างนอก ถึงแม้พวกเขาจะไม่ได้รับอนุญาตให้ออกไปหลัง4 ทุ่ม เธอไปดูลูกทั้ง3คน ซึ่งดูเหมือนจะนอนหลับเรียบร้อยดี ลองดูเด็กๆ และพยายามหาตัวคนที่แอบหนีออกจากบ้าน เด็กผู้หญิงทางซ้าย มีรองเท้าผ้าใบสกปรกซ่อนอยู่หลังม่าน และมีเฟรนช์ฟรายหลายชิ้นอยู่ใต้เตียงของเธอ ดูพนักงานออฟฟิศกลุ่มนี้ให้ดีๆ คนไหนกำลังหิวอยู่ ผู้ชายที่อยู่ทางซ้าย เขากำลังหิว เขาก็เลยกินคุกกี้ ส่วนอีกคนเพิ่งกินข้าวกลางวันเสร็จ เห็นผักกาดหอมที่ติดฟันเขาไหม ไปบ้วนปากซะ ตำรวจตามหาคายมา2 วันแล้ว ปรากฏว่ามีคนตีหัวเขาและทิ้งไว้ในพุ่มไม้ ตำรวจมีผู้ต้องสงสัย3คน ซึ่งคือเพื่อนของคาย แซคคารีบอกว่าเขาใช้เวลาวันสุดท้ายในการทำงาน เพื่อเตรียมตัวสำหรับการประชุม เจเรมี่บอกว่าเขาข้อเท้าแพลง และต้องนอนพักอยู่บนเตียงนาน 4 วัน บิลลี่บอกว่าเขาเพิ่งไปนิวยอร์กมา และแสดง boarding pass ให้ตำรวจดู ใครเป็นคนผิด บิลลี่โชว์ boarding pass ให้ตำรวจดูแค่ใบเดียว จากชิคาโกไปนิวยอร์ก และเขากลับมาจากนิวยอร์กได้ยังไง เรื่องราวของเขาน่าสงสัยนะ จะสะกดคำว่า candy ด้วยตัวอักษรแค่2ตัวได้อย่างไร C and Y นักสืบมาคัสไปทานอาหารค่ำที่บ้านของผู้ต้องสงสัย อาชญากรคนนี้ให้เขาเลือกอาหาร3อย่าง นักสืบตรวจสอบอาหารอย่างละเอียด ลองดูอาหารและบอกว่าจานไหนกินได้อย่างปลอดภัย คุกกี้ช็อกโกแลตชิพก็ดูน่ากินดี จนคุณสังเกตเห็นว่าช็อกโกแลตชิพจริงๆแล้วคือแมลง ไอ้น้ำที่ลอยอยู่เหนือชามซุปนี้เป็นสีเขียวน่าสงสัย จานนี้น่าจะมีพิษ ทางเลือกเดียวที่ปลอดภัยคือเชอร์รี่ ดูหนอนตัวเล็กๆนั่นสิ ถ้ามันกินเชอร์รี่ได้และยังไม่ตาย ก็มีแนวโน้มว่าจะกินได้ จอห์นชักชวนหุ้นส่วนให้ลงนามในข้อตกลงสำคัญ เขาเก็บเอกสารไว้ในแฟ้ม และวางไว้บนโต๊ะในห้องทำงาน เช้าวันรุ่งขึ้นแฟ้มนั้นก็หายไป จอห์นจึงถามพนักงานของเขา แม่บ้านบอกว่าเธอกำลังถูพื้นอยู่ ดีไซเนอร์บอกว่าเขาไม่ได้ออกจากที่ทำงานเลย แถมในฐานะศิลปิน เขาไม่สนใจเรื่องข้อตกลงอะไรด้วย นักบัญชียอมรับว่าเขาไปในห้องทำงานของจอห์น แต่เขาออกมาทันทีโดยไม่พบใครอยู่ข้างใน ใครขโมยแฟ้มไป ดีไซเนอร์ ไม่งั้นเขาจะรู้ได้ยังไงว่าแฟ้มที่หายไปมีเอกสารข้อตกลงอยู่ข้างใน นักสืบบราวน์มาถึงร้านอาหารสุดหรูแห่งหนึ่ง มีคนขโมยช้อนทองคำไป นักสืบจึงสอบถามผู้ต้องสงสัยหลัก กลุ่มเพื่อนบอกว่าพวกเขาแค่มาฉลองวันเกิด ผู้ชายตัวสูงคนหนึ่งบอกว่าเขาเพิ่งเคยมาที่ร้านเป็นครั้งแรก และผู้ชายหน้าตาประหลาดคนหนึ่งบอกว่าภรรยาทิ้งเขาไป และเขามาที่ร้านอาหารเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาต่างๆ คุณช่วยนักสืบตามหาคนร้ายได้ไหม ผู้ชายคนที่สองโกหก เขาบอกว่าเขาเพิ่งมาที่ร้านนี้เป็นครั้งแรก แต่ดูสิ เขามีถุงช้อปปิ้งที่มีโลโก้ร้านด้วย จับได้แล้ว มีเรือลำหนึ่งที่มีบันไดติดไว้ บันไดนี้ยาว 244 เซนติเมตร ถ้าระดับน้ำสูงขึ้น 122 เซนติเมตร จะเหลือบันไดอยู่เหนือพื้นผิวน้ำเท่าไหร่ ก็ยัง 244 เซนติเมตร ระดับน้ำขึ้นจะยกเรือขึ้น และบันไดนั้นก็จะติดอยู่กับตัวเรือ คุณหลงทางอยู่กลางป่าและเดินเท้าเปล่า คุณเห็น3เส้นทางอยู่ข้างหน้า เส้นทางหนึ่งปกคลุมด้วยถ่านที่กำลังลุกไหม้ อีกเส้นทางเต็มไปด้วยตะปูแหลมคม และเส้นทางที่3นั้นหนาวเป็นน้ำแข็ง คุณควรเลือกเส้นทางไหน เส้นทางที่3 เดี๋ยวน้ำแข็งทั้งหมดนั้นก็ละลายแล้ว มันอยู่ใกล้ถ่านร้อนๆมากเกินไป เจ้าหน้าที่สนามบินสงสัยว่าจะมีคนลักลอบขนทองคำออกจากสนามบิน ผู้ต้องสงสัยถูกเรียกตรวจค้น แต่ถึงเจ้าหน้าที่จะพยายามแค่ไหน ก็ไม่พบสิ่งน่าสงสัยในกระเป๋าเดินทางของเขา มีแต่ของส่วนตัวเท่านั้น พวกเขาจึงต้องปล่อยชายคนนี้ไป แต่เมื่อเขาหยิบกระเป๋าเดินทางขึ้นมาและเริ่มเดินออกไป ทุกคนก็รู้เลยว่าเขามีทองอยู่จริงๆ พวกเขารู้ได้ยังไง ในกระเป๋าเดินทางมีแค่ของไม่กี่ชิ้น หมายความว่าเขาต้องถือมันได้สบายๆ แต่เขาใช้มือทั้งสองข้างหิ้วมัน นั่นหมายความว่าต้องมีอะไรหนักๆซ่อนอยู่ข้างในแน่ๆ จอร์แดนมาสัมภาษณ์งานสายมาก แต่พอเขาขับรถไปถึงตึกออฟฟิศ มันไม่มีที่จอดรถว่างเลย เขาจึงตัดสินใจจอดรถไกลจากทางเข้าเล็กน้อย ถึงแม้จะมีรถอีกหลายคันในบริเวณนั้น แต่กลับห้ามรถจอด โชคดีที่จอร์แดนคิดไอเดียขึ้นมาได้ และไม่ถูกปรับ เขาทำยังไง เขาหยิบใบสั่งของรถคันอื่นมาแปะไว้ที่กระจกหน้ารถ ให้ดูเหมือนเขาถูกปรับไปแล้ว ฉลาดแกมโกงนะจอร์แดน ดูผู้ชาย3คนนี้สิ พวกเขาอยู่ที่สนามบิน คุณดูออกไหมว่าคนไหนแต่งงานแล้ว พวกเขาถือหนังสือเดินทางและตั๋วไว้ในมือ ไม่มีใครสวมแหวนแต่งงานเลย แต่ถ้าคุณสังเกตผู้ชายที่นั่งอยู่บนม้านั่ง คุณจะเห็นว่าบนตั๋วของเขาเขียนว่าส่วนลดสำหรับครอบครัว ดังนั้นเขาน่าจะเป็นคนที่แต่งงานแล้ว จอห์นรู้สึกหิว เขาหยิบอะไรสักอย่างมา โยนด้านนอกทิ้งไปและปรุงด้านใน จากนั้นเขาก็กินด้านนอกและโยนด้านในทิ้ง เขากินอะไรกันแน่เนี่ย เขากินข้าวโพดไปหนึ่งฝัก